มาจ้ามื้อนี้แม่ยมุกสิพาแกงสายบัวจ้ะ แกงสายบัวบ้านๆเนาะค่ะเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ฉุนบักพริกพากันจามสนั่นวันพุธเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ สายบัวลงใส่เนาะค่ะเนาะน้ำเดือดแล้วเอาสายบัวลงใส่ที่แรกก็เอาหัวกินไข่ ตำบักพริกสดลงใส่ ใบหุ่นหอมลงใส่เนาะจ้ะเนาะ แกงสายบัวบ้านๆค่ะ บ่ใส่กะทิค่ะแกงแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาค่ะ บัวขาวบัวแดงก็แกงได้นะคะ สดหอนๆใส่ผักกะแยงปลากะแยงค่ะ สดร้อนๆนะคะ น้ำเดือดๆก็ลงค่ะหม้อค่ะ หม้อทั้งปุ่นกับต้ม หม้อทั้งพี่ต้ม บักฮุงค่ะ บ่มีร่างจืดต้มบักฮุง แก้พิษเนาะค่ะสารพิษทั้งหลายที่อยู่ในตัวค่ะ ต้มมะละกอค่ะ ต้มบักฮุงกินค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเอาตัวนี้ลงไปค่ะ น้ำเดือดเลยเห็นไหมคะน้ำเดือดปุ๊บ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 แล้วค่ะ โอ้ยความร้อน โทรศัพท์อยู่ไกลไฟก็ร้อนเลยค่ะ เพิ่นร้อนหลายเพิ่นก็สิดับปั๊บเอาเองเนี่ยบัดนี้ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าบ้านเฮาค่ะใส่ปลาร้าลงไป หอมๆค่ะปลาแดกค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่หยังหูบ่ค่ะ ปลากระแงงไข่ไข่ค่ะนี่เห็นไหมคะไข่ไข่ค่ะปลากระแงงไข่ไข่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะล้างเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดเดือดเลยค่ะให้เดือดเดือดนะคะ นี่ค่ะผักกระแยงค่ะผักกระแยงผักอีตูบ้านเฮาค่ะ หอมว่ามันหยังล่ะค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยอย่าบอกใคร ปลา ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะมะขาม น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ มันสิได้ตัดกันค่ะ มันจะส้มๆเนาะค่ะเนาะ จะได้เปรี้ยวๆเปรี้ยวสักหน่อย รสนัวลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่หน่อยบ่แซ่บค่ะ เห็นไหมคะน้ำเดือดปุ๊บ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 เลย โหน่าทานน่าทานเลยค่ะ ปลากระแง่งไข่ไข่ค่ะ นั่นค่ะ ไข่บ่คะ ปลากระแง่งไข่ไข่ค่ะ เดือดแห้งกว่าบาด ไฟนี่หนึ่ง เพราะไฟแรงค่ะ อร่อยอย่าบอกใครค่ะ ขอชิมจักหน่อยนะคะ โอ้หอมน่าทานจ้ะ โอ้ยแซ่บดีค่ะพี่น้อง จะให้ได้ชิมเด้ ใส่ผักกระแยงลงไปแห้งคักกว่าบ้าน หอมห่วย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  บ่เอาเข้มเนาะค่ะเนาะมันสิได้สดแซ่บๆโอ้สุดยอด อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ ปลากระแยงไข่ไข่ค่ะปลากระแยงค่ะโอ้ยไข่ดีดีพี่น้อง อร่อยค่ะ รับรองว่างานนี้อร่อยจริงๆ สดห่อนๆค่ะลองข้อค่ะ ลองคอดีมาก ก็เราค่ะรสชาติก็อร่อยแล้วค่ะ แกงใบอีสานเนาะค่ะเนาะขันแกงคนไทยเพิ่นก็ใส่กะทิ ใส่ปลาทู แต่แม่ยมุกบ่ใส่ค่ะบ่มักแกงไทยค่ะ เอาอีตูค่ะ สุกแล้วเด้ค่ะสุกแล้วค่ะ รอสักพักนะคะ ให้เพิ่นสุกดีๆเนื้อปลาเปื่อยๆ เอาผักลงเลยค่ะยกออกเลยค่ะ หอมมากหอมจริงๆ หอมมากๆเลยค่ะ หอมจริงๆค่ะหอมจริงๆ หอมมากเลยค่ะ บ้านนี้มักใส่ผักหลายหลายกินผักหลายๆพี่น้อง แก่โตมาแล้วกินผักเลยค่ะจะได้ระบบขับถ่ายจะได้ดีๆจ้ะ ระบบ ย่อยเราจะได้ดีๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะหอมหอม ใส่ผักลงไปเลยค่ะ บริโภคผักค่ะ ผักนะคะบริโภคผักเอาลงเลยค่ะ ผักจริงๆ จบแล้วค่ะ โอ้หอมจริงๆค่ะหอมจริงๆมาเด้อเอาถ้วยมาตักเอาเด้อค่ะ เห็นบ่คะ หอมค่ะหอม ปลากระแยงปลากระแยง ปลากระแยงแม่ไข่ค่ะ แล้วล่ะค่ะหอมจริงๆเลยค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มาเลยค่ะเอาถ้วยมาตักเอา สดหอนๆน้ำกันจ้า